ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขามีเจตนาที่ต้องการจะยื้อแปลกๆนะฮะ เพราะอย่าลืมนะว่าคณะคณะทำงานที่เขาตั้งขึ้นมาทั้งหมดสิบคน
อืม ค่ะ
แปดคนเป็นนักกฎหมาย
อืม
แล้วก็มีท่า ท่าทีที่จะขอขอเอกสารเพิ่มเติม แล้วยิ่งผมมาฟังคุณสมศักดิ์พูดแปลกๆเหมือนกันว่า
อืม
เหมือนกับจะขอขยายระยะเวลา
เออ
ซึ่งซึ่งผมไปดูผมไปอ่านกฎหมายหลายรอบนะผมย้ำนะครับว่าสิบห้าวันเนี่ยขยายไม่ได้นะ
อืม
ผมได้ย้ำว่าสิบห้าวันที่เป็นอำนาจของคุณสมศักดิ์ในฐานะสภานายกพิเศษ ไม่สามารถจะขยายมากกว่าสิบห้าวันได้ นี่นี่นี่คือภาพที่ต้องการจะชี้แจงให้เข้าใจครับ
ค่ะ อืม แต่ว่านอกจากที่เขาจะพยายามเรื่องยื้อเวลาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับกำลังมีข้อมูลใหม่เกิดขึ้นจากตรงนี้เพื่อไปสู้คดีในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่กำลังจะมีการไต่สวนในวันที่ สิบสาม ด้วยหรือเปล่า
ผมผมย้ำอีกเช่นกันว่า
อืม
ไอ้การที่เขาอ้างข้อมูลใหม่ที่มีคุณหมอไปยื่นร้องอ่ะเขาทำไม่ได้นะผมต้องย้ำอย่างนี้
ค่ะ อืม
อ่าคือคือขออธิบายข้อกฎหมายนิดหนึ่ง อ่าตามพรบ ของผู้ประกอบวิชาชีพปีสองห้าและข้อบังคับแพทยสภา
อืม
เรื่องการพิจารณาจริยธรรมปีหกสามเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมติว่านะ ถ้าเขายื้อ หรือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาลงมติ ของของตัวคุณสมศักดิ์ว่าคัดค้านหรือว่าไม่เห็นชอบแพทยสภาต้องรวบรวมให้ได้สองในสามของกรรมการทั้งหมด
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะสมมติอ่ะ ถ้ามีการล็อบบี้ได้ไม่ครบสองในสาม กฎหมายยังให้อำนาจแพทยสภาเริ่มประชุมใหม่นะ
อืม
บนฐานข้อมูลเดิมนะบนฐานข้อมูลเดิมคือฐานข้อมูลของอนุสอบสวนของอาจารย์อมร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดแล้วทิ้งไปเลยไม่ได้คือทุกอย่างยังเป็นอำนาจของแพทยสภาที่สามารถลงมติซ้ำได้ใหม่ว่าจะลงมติแบบไหนเช่นตักเตือนเฉยๆ
อืม
หรือภาคทัณฑ์หรือ ภาคใบประกอบวิชาชีพหรือเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพกฎหมายให้อำนาจ กรรมการแพทยสภาลงมติใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้นะไม่ใช่ทุกอย่างจบนะฮะ
อืม อืม คือตอนนี้ถ้าดูจากสิ่งที่เขาแถลงมาเนาะ เขาพูดไปในลักษณะที่ว่าขั้นตอนอ่ะ มันยังมีกระบวนการที่ไม่ถูกขั้นตอนอยู่
คือคุณจะทำไงก็แล้วแต่คุณมีเวลาสิบห้าวัน
อืม
แล้ววันนี้ถ้าบอกผ่านรายการของสมจิตเลยว่าผมเชียร์เลย คุณยับยั้งไปเลยถ้าคุณแน่จริง
อืม
นะครับวันนี้นะผมเปลี่ยนใจแล้วนะหลังจากที่คุยกับพวกหลายคนบอกเชียร์ไปเลยดูซิถ้าคุณแน่จริงคุณใช้อำนาจยับยั้งติด
อืม
เพราะผมต้องการจะดูพลังของแพทย์ดูซิว่าแพทย์จะยอมให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงการตรวจสอบจริยธรรมของตัวเองหรือไม่
อืม
และสิ่งที่ต้องย้ำให้ประชาชนได้เข้าใจว่าข้อเท็จจริงต่างๆที่ชุดอนุสอบสวนของท่านอาจารย์อมรสอบไว้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะ
อืม
ไม่มีช่องทางให้เปลี่ยนแปลงการที่มีแพทย์คนหนึ่งไปยื่นเรื่องว่ามีข้อมูลใหม่คุณทำไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายเปิดโอกาสให้คุณให้ข้อมูลกับอนุสอบสวนเต็มที่แล้ว คุณจะมาใช้ฝ่ายการเมืองมาช่วยคุณไม่ได้ละยังไงก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าคุณต้องการแน่จริงคุณยับยั้งมติแพทยสภาเราอยากจะรู้ซิว่าคณะกรรมการแพทยสภาหรือพลังของแพทย์พลังของประชาชนจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม อืม แล้วจริงๆหนึ่งห้าเจ็ดนี่ใครน่าจะโดนนะ
ผมเป็นห่วงรัฐมนตรีมากกว่านะ
อืม
อาจจะลืมว่าการที่ผมจะย้ำในข้อกฎหมายแล้วกันเท่าที่ผมอ่านหลายรอบแล้วนะที่คุณปล่อยให้แพทย์เข้ามาแทรกแซงมาเสนอเรื่องในระหว่างที่กระบวนการยังไม่จบต้องย้ำว่าการลงโทษทางจริยธรรมขนาดนี้ยังอยู่ในกระบวนการ
ค่ะ อืม อืม
คำสั่งทางคำสั่งของแพทยสภาที่เป็นคำสั่งสุดท้ายที่เป็นทางการจริงๆมันยังไม่ออกมานะทั้งกระบวนการต่างๆในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนว่าสภานายกพิเศษคือรัฐมนตรีสาธารณสุขจะเห็นชอบหรือไม่
ค่ะ อืม
ถ้าเห็นชอบก็โอเคก็จะมีคำสั่งของแพทยสภาออกมาให้ถึงตอนนั้นน่ะคุณมาร้องขอความเป็นธรรมได้แต่คุณต้องไปร้องต่อศาลปกครองไม่ใช่มาแทรกในระหว่างกลางตรงนี้
อืม
ไอ้การมาแทรกระหว่างกลางตรงนี้ผมเกรงว่าตัวรัฐมนตรีมีความเสี่ยงที่จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดต่างหาก
อืม